มสวัสดีพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนครับพี่น้องกวางพวกกวางป่าย ครับ วันนี้ก็ดีมีแนวมาบอกสู่พี่น้องฟังมาสวัสดีแนวมาเศร้านี่แหละครับผม ตอนนี้ กำลังเดินทาง เปลี่ยนงานครับ ครับ ทางทางไปก็ประมาณนี้แหละครับอยู่ แถว ชานเมืองครับ แถวปริมณฑลก็ อากาศก็สิดีแน่ครับผม นี่เมื่อนี้ขี่ขี่มอไซค์ครับขี่มอไซค์ นี่นะครับโอ้ ทางก็จะประมาณนี้แหละครับ ตอนนี้ก็ ก็ใกล้สิถึง โรงงานแล้วล่ะครับผม เลยอยากมา สวัสดีพี่น้องยามเช้าเช้าครับ เพื่อได้สิมี แรงเชียร์แรงใจในการเฮ็ดงานครับ หรือ การทำ คลิป ก็จะมีคนเข้าไป ติดตามเข้าไปเบิ่งครับ นี่แหละครับ อากาศก็ ดีอยู่ครับผมเย็นดีวันนี้อากาศเย็นดีสบาย จะ ฝากช่องน้ำเด้อนะครับเด้อเดช JO หนึ่ง official ครับผม เข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์เข้าไปเบิ่งคลิปให้นำแน่ครับ เพื่อเป็นแรงใจ ต่อสู้ต่อไปครับผม ท้ายคลิปนี้ก็ ประมาณนี้แหละครับผมสวัสดีครับ